โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobbydotcom อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2021 เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปที่แล้วนะ ผมก็ได้ดันเสมอไปได้นะครับทุกคน เกือบแพ้เหมือนกันนะครับผมแม่บูดวิดนะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเอาชนะให้ดูนะครับผมว่า เพราะว่าเรายังไม่ได้ชนะเลยนะ3แมตช์หลังสุดก็ชนะ1แพ้1เสมอ1นะครับผม <laughs> แม่ตั้งแต่ เลื่อนชั้นมาก็ ชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะฮะ โอเคมา แมตช์นี้เราเจอไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะทุกคน นักเตะเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็น80นะโอเคแต่ก็เล่นไม่ประมาทนะครับทุกคนมาฮะ เควิน เดอบรอย แกเรเบลครับ ราฮิมสเตอร์ลิงหลุดขึ้นมาจังหวะนี้แล้วตรงกลางมี ใครแล้วโอ้โหจังหวะนี้สไลด์ดักมา โคตรสุดครับผม กองหลังดีจริงๆครับ เปิดขึ้นมาครับยังติดฟานได อ้าวแล้ว what ยังวะ โหจังหวะนี้ <laughs> ฟันไดเตะออกให้นะครับทุกคน หมดที่โอซิล แล้วดักได้แล้วจังหวะนี้เนมาบุกขึ้นมาครับแล้วยกลูกนี้ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับ กองหลังเข้ากระแทกก่อน แต่จังหวะนี้เป็นได้สวนครับของฝ่ายตรงข้ามแล้วจังหวะนี้นึกว่าจะทุบช่อง บอลทางริมเส้นบุกขึ้นมา ติดเจโรดริเกส ก็ติดเหมือนกันครับ เนมา บอลอยู่ที่ แกเรตเบลหลุดมาจังหวะนี้ครับผมโอ้โหโล่งๆแล้วจังหวะนี้แตะเข้าซ้ายปั่นลูกนี้โอ้โห ออกไปน่าเสียดายมากครับ ลูกนี้เกือบไปนะแต่ยังโค้งไม่พอ สาตูเปิดขึ้นหน้ามาครับ เอาแล้วมงมาแกเรตเบลหลุดจังนี้ หลุดมาแล้วตรงกลางมีทางด้านเนมาเจอาเรียบร้อยครับผม1-0เนี่ยแมนซิตี้ขึ้นนำนี่ครับโอ้โหหลุดมากองหน้าความเร็ว2ตัวนะครับ ที่เราส่งลงมา โล่งๆเลยครับผม1-0ไปแล้ว ที่โอซิล แทงมาจังหวะนี้ติดฟานได้ครับ สาประตูเปิดขึ้นหน้ามา เอาละครับตรงนี้หลุด ไม่หลุดครับ เอามาประคองครับกองหลัง จังหวะนี้ เราได้เปิดเข้าไปลุ้นข้างในแล้วจังหวะนี้ยังติดครับ บอลสวน กิสมันเอาแล้วแทงมาจังหวะนี้ กองหลังถึงก่อนนะครับผม อะไรครับ ขึ้นหน้ามาแกเรเบล ยังหลุดนะ ปีเก้ จังหวะนี้ทะลุช่องมาแกเรตเบลครับ แกเรตเบลยิงลูกนี้โอ้ชนเสาครับชนเสาแล้วยังไง โอบักคว้าไว้ได้ เกือบไปครับ โค้งยังไม่พอนะเมื่อกี้ หมดเวลาการแข่งขันขึ้นเวลาแรกไปครับผมโอ้โหถือว่าสุดมันเลยนะ ก็ยังแบบ ทีมเราเหนือกว่านะครับผมเพราะว่ากองหลังเขาจะช้ากว่ากองหน้าเรา แต่ก็ไม่ประมาทนะครับ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับผม วันนี้ ส่งมาซานโช เนมาหลุดมาจังหวะนี้เอาเลยครับผม จังหวะนี้ขึ้นมาแล้วยิงติดเซฟแบบโอ้โหได้เป็นลูก corner เกือบไปครับ มาดูลูกเตะมุมลูกนี้ เปิดเข้ามาแล้ว เกี่ยวมาได้ แถวสองยังมีครับ มีชาโซ่ จังหวะนี้โอเซลไม่ได้สับครับ มันสวนก็ยังไม่ได้ครับ เนมา ซานโช เนมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ปั่นโอ้โหชนเสาแล้วซ้ำลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม กิสมาเนี่ยโอ้โห อึ้งตั้งแต่ตอนปั่นแล้วนะ โอ้โหอยากรู้นะใครปั่นลูกนี้ ดูครับ โอ้โหปั่นชนเสานะครับทุกคน ด้วยนะครับผมลูกนี้ก็ ไม่รอดเลยครับผม <laughs> เสมอครับ 1-1 ครับโอ้โหคลิปนี้ว่าจะมาเอาชนะนะทุกคน เอาแล้วจังหวะนี้เนย์มาร์หลุดขึ้นมา แต่หนึ่งครั้งแล้วยิงโอ้โหโล่งๆไปเลยครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับของแมนซิตี้จากเนย์มาร์ลูกนี้ โหต้องชมลูกส่งลูกนี้ครับ เตียงกาส่งเนี่ย เอาแล้วครับ ตีเสมอได้ไม่เท่าไหร่ครับก็ ขึ้นนำอีกแล้ว เอาครับอาราบ้า วอลเกอร์ คิวดูบอย สุดต่อยมานี่ครับจังหวะนี้ ตรงกลางมีเนย์มาร์แล้วจังหวะนี้ตัดเข้ามา แต่จังหวะนี้เอาแล้วครับเพเนตี้ครับผม เป็นจุดโทษเอาแล้วครับผม โดนใบเหลืองไปด้วยนะ ลูกนี้ จับมือหน่อยครับ เอาเลยครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น เนย์มาร์ครับผม มาครับลูกนี้ เพื่อจะขึ้นนำเป็น2ลูกครับ ยิงโอ้โหสามเหลี่ยมในเลยครับผมโอ้โหขึ้นนำมาแล้ว2ลูกเป็น3-1ครับ โอ้โหเหนือเหนือเลยนะคลิปนี้นะทุกคน <laughs> บอกแล้วนะครับว่าจะเอาชนะให้ดูนะทุกคน ทีมโมดิส อะไรครับสเตอร์ลิง ทีมโมดิสอีกครั้ง เนมา เอาแล้วจังหวะนี้เล่นหน้าประตูครับคริสมันโล่งๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยิงออกไปเองครับ แล้วโอ้โห เอาแล้วมีสตอแล้วก็ออกจากเกมไปเลยครับโอ้โห คลิปนี้ถึง8นาทีหรือเปล่าทุกคนโอ้โห จังหวะสุดท้ายเป็นองตัวคริสมันนะครับที่ยิงออกไปนะครับผมแล้วก็เขาคิดว่าน่าจะตามไม่ทันนะครับผมก็เลยตัดสินใจออกจากเกมไปนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไป โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย สำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ